We are legends. Tonight's the night. Yeah, we are legends. Tonight's the night. Yeah. So come along with me, 'cause we're making history. Yeah, we are legends. Tonight, a legend is born. Tonight, history is made. Tonight, we are the chosen. We got the keys to the town. Yeah. And no one's gonna, gonna take our crown. We're gonna bring it home and take 'em one by one. Yeah. Get up and knock 'em down and rise up like the sun. Are you ready to ignite the fire inside? We are legends. Tonight's the night. Yeah, we are legends. Tonight's the night. Yeah. So come along with me, 'cause we're making history. Yeah, we are legends. Tonight, a legend is born. Tonight, history is made. Tonight, a legend is born.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมรถ Jeep Wrangler นะครับผมอีกหนึ่งคันนะครับที่เราได้ทำการติดตั้งจอ Android แบบตรงรุ่นขนาด สิบ นิ้วเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับผมติดตั้งออกมาแล้วเนี่ยจะสังเกตได้เลยนะครับว่าลงตัวสวยงามมากนะครับ แบบนี้นะครับผมนี่ฮะเหมือนมาจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้เป็นจอขนาด สิบ นิ้วนะครับผมแล้วที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เป็นตัว RAM หก นะครับ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ประมวลผลเร็วมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับเนี่ย touch screen ก่อนเลยครับลื่นไหลมากนะครับแบบนี้อ่าดูในส่วนของตัว YouTube กันนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองเป็น YouTube ให้ดูนะครับ เปิด YouTube นะฮะแบบนี้ครับ เปิดปุ๊บมาปั๊บนะครับ ไม่มีการต้องรอเลยนะฮะอ่าแบบนี้ นะฮะ อันนี้เป็นโฆษณานะครับ อ่าปุ๊บเปลี่ยนปุ๊บมาเลยนะฮะ กดปุ๊บอ่า นี่เป็นอ่ากดปุ๊บมาเลย ซึ่งจริงๆ คงไม่มีใครเปลี่ยนคลิปเร็วขนาดนี้นะครับ แต่นี่ผมจะ test ให้ดูนะครับว่าประมวลผลเร็วจริง ๆ นะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ ปุ๊บนะมาเปิดปุ๊บมาปั๊บเปิดปุ๊บมาปั๊บไม่ต้องรอเลยนะฮะ อ่า คันนี้นะครับ multifunction นะฮะที่พวงมาลัยสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ดังเบาจากพวงมาลัยได้เลยนะครับ แบบนี้ฮะ อ่าแบบนี้ครับ นี่เร่งลดเสียงได้เลยนะครับ นี่ฮะ คันนี้ได้ทำการติดตั้งกล้องมองหลังเพิ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอยให้ดู นี่ฮะ ถอยปุ๊บภาพก็จะตัดมาเลย และจะสังเกตได้เลยนะครับว่ากล้องตัวนี้ภาพคมชัดมากนะครับนี่ฮะไม่มีสัญญาณรบกวนไม่มี noise ไม่มีเม็ดเลยนะครับนี่นะครับเห็นนะฮะคมชัดมากนะครับนี่ฮะอันนี้คือตอนกลางคืนนะครับมืดๆเลยนะฮะ ผมปลดเกียร์นะครับ แล้วก็ดูในส่วนของตัวแผนที่นำทางกันนะครับ Google Map นะฮะแบบนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองค้นหาสถานที่ด้วยเสียงดูนะครับ โดยไม่ต้องพิมพ์นะครับ เวลาขับรถนะฮะถือว่าสะดวกสบายและปลอดภัยมากนะครับ เช่นตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่นวมินทร์แปดสิบห้า นะครับ เดี๋ยวผมผมจะลองพูดดูนะครับ Central East View นี่ครับผม ผลลัพธ์ของ Central East View ก็จะปรากฏขึ้นมาทันทีครับ เราก็สามารถกดนำทางเข้าไปได้เลยครับอ่านี่ฮะดีมากๆเลย หรือว่า อ่าเวลาเราขับรถนะครับ คนนั่งหรือว่าแฟนเราเนี่ยต้องการจะดู YouTube นะฮะ ก็สามารถแบ่งสองหน้าจอได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งดูแผนที่นำทาง อีกฝั่งหนึ่งดู YouTube ก็สามารถทำได้นะครับ แบบนี้ฮะ นี่นะครับผมปึ๊บเนี่ยฮะประมวลผลเร็วๆเลยนะฮะ ลื่นๆเลยเนี่ย อันนี้เราก็กดนำทางไปได้เลย อย่างนี้ฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนคลิปดูอีกที ว่าเร็วจริงไหมนะฮะ นี่ฮะ เปลี่ยนเลย อืม หรือว่าจะกลับมาเต็มจอเหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถทำได้นะ แบบนี้ฮะ ปึ๊บนี่ฮะเร็วจริงๆอ่า ปึ๊บนี่เต็มจอนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ ภาพคมชัดนะครับตัวนี้ อ่าโอเคนะครับผมนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมสำหรับ รถ Jeep Wrangler คันนี้นะครับผมที่เราได้ทำการติดตั้งจอ Android แบบตรงรุ่นเข้าไปนะครับ แบบนี้ครับผมนะลงตัวสวยงามมากนะครับเนี่ยฮะ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจงานติดตั้งและอุปกรณ์แบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางเพจของเรานะครับ หรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลโดยตรงได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า เก้า หก แปด แปด เจ็ด ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
We are legends. Tonight's the night. Yeah, we are legends. Tonight's the night. Yeah. So come along with me, 'cause we're making history. Yeah, we are legends. Tonight, a legend is born.